พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยตรัสกับหมู่ภิกษุว่าอัฏฐมิยังภิกขเวปักขสะ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในวันปักที่8ค่ำ ก็ดี14ค่ำก็ดี และ15ค่ำก็ดี วันเช่นนี้หมู่มวลเทพเทวดาเหล่าจตุโลกบาลจะลงมาตรวจดูโลกมนุษย์ ชาวอินเดีย สมัยโบราณ จะเรียกวันนี้ว่าวันทิพย์ทำไมเขาจะเรียกว่าวันทิพย์ วันทิพย์ก็คือวันเทพ วันที่พวกเทวดา พวกกายทิพย์ พวกรูปทิพย์พวกเสียงทิพย์ จะลงมาจากสวรรค์ถ้าวัน8ค่ำ ดิถีที่8แห่งปักเหล่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สั่งอมาตย์ บริวาร ให้ไปตรวจดูโลก ถ้าเป็นวัน14ค่ำเดือนดับเดือนขาดเดือนขี้14ค่ำท้าวจตุโลกบาลจะให้โอรสให้ลูกชาย ไปตรวจดูโลกวัน8ค่ำ ให้อมาตย์ที่ลงไปก่อนเมื่อวัน8ค่ำนั้น มันรายงานมาอย่างนี้ ลูกไปดูสิ จะจริงอย่างที่เขาพูดไหม ครั้นถึงวัน15ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง มาถึงเมื่อไหร่ วันนั้น ท้าวจตุโลกบาล จะต้องลงทุนลงมาตรวจโลกเองพร้อมทั้งบริวารยิ่งใหญ่เพื่อจะมาดูพฤติกรรมของมนุษย์ในโลกนี้ว่าหมู่มนุษย์นั้นยังประพฤติปฏิบัติดีต่อมารดาต่อบิดาเขายังเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ ยังเกื้อกูล ต่อมารดาบิดาอยู่แลหรือ ยังรู้จัก ฟังธรรมจำศีล คนที่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์มีบ้างไหมในหมู่มนุษย์ทำบุญสุนทรทานเอื้อเฟื้อด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหาร ฟังธรรมจำศีลเจริญสมาธิภาวนาสมถะอุโบสถศีลถ้าได้ข่าวอย่างนี้เป็นข่าวที่เทวดาแสนจะปลื้มใจเสียงสาธุการก็เกิดก้องขึ้น บนเทวสภา